สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนวัตกิจกรรมโครงการ เอามื้อเอาแรงลงแขกเกี่ยวข้าว ผู้นำชุมชนอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด วันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายน พศ 2566 เวลา 07:00 น. นายภัสกรธนแสนไทย นายอำเภอหนองพอก เป็นประธานในการจัดกิจกรรมขับเคลื่อนการเอามื้อเอาแรงลงแขกเกี่ยวข้าว ผู้นำอช ผู้นำอำเภอหนองพอก พร้อมด้วยนางจิราพรธนแสนไทย แม่บ้านมหาดไทย ภริยา นายวิชัยฤทธิหาร พัฒนาการอำเภอหนองพอก นางจุฑาทิพย์โพธิจันทร์ ท้องถิ่นอำเภอหนองพอก ร้อยตรีสมคิด แสงวงศ์ สาตรีอำเภอหนองพอก นายธนุช ธนวิโรจน์ ปศุสัตว์อำเภอหนองพอก นางพิมประชาพัฒน์ ศรีสวัสดิ์สุนทารัตน์ ปลัดอำเภอหนองพอก นายยุทธนาโพสีเกต นักวิชาการเกษตร ส่งเสริมเกษตรกร ชำนาญการ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอหนองพอก นายมานะภูมิพันธ์ ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอหนองพอก เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนทุกท่าน เจ้าหน้าที่ศูนย์การส่งเสริมการเรียนรู้สกรอำเภอหนองพอก ประธานองค์กรสตรีอำเภอหนองพอก ชมรมอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอหนองพอก ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอหนองพอก กำนันตำบลผาน้ำย้อย และผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ในพื้นที่ตำบลผาน้ำย้อย ร่วมกิจกรรมขับเคลื่อนโครงการเอามื้อเอาแรงลงแขกเกี่ยวข้าวในวันนี้ ทีมข่าว BMC TV สถานีข่าว สามารถจำปาหวายรายงาน